ใบเตยหย่าสามีดีเจแมนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวจริงไหม ออกมาเปิดประเด็นสะเทือนวงการบันเทิงถึงเรื่องราวนะคะ คุณแม่สายแซบระดับตัวท็อปตัวมัมของวงการหย่าสามีแล้ว โดยคำใบ้บอกไว้นะคะว่าเอ่ยชื่อปุ๊บต้องร้องอ๋อปั๊บ อยู่ในวงการบันเทิงมามากกว่า สิบ ปี มีผลงานทั้งเพลง ละคร หนังโด่งดัง ไม่เชื่อท้าให้ลองเช็คเรตติ้งดู
ชีวิตดี
หรูหราฟูฟ้าราวกับเจ้าหญิง แต่งงานกับคุณสามีชายแท้
มีลูกด้วยกันหนึ่งคน
ชื่อดั่งเทพนิยายตกเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์มาหลายรอบค่ะชีวิตเคยเจอมรสุมหนัก
เคย ชีวิต
เกือบต้องโบกมือลาวงการกลับมาได้ราวกับแมวเก้าชีวิตเลยค่ะ
แต่
ปัจจุบันนะคะเป็น single mom ค่ะ แต่จริงๆแล้วไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงคุณแม่สายแซบหย่าขาดกับสามีชายแท้มาเป็นปีจะเกิดเรื่องราวแน่นอกต้องยกออกค่ะ
ก่อน
พูดแบบนี้บอกชื่อมาเลยก็ได้นะคะ พร้อมกับมีรักครั้งใหม่กับหนุ่มที่มีชื่อย่อนะคะว่าฟลทพค่ะ พอเป็นประเด็นข่าวแบบนี้ค่ะ นึกถึงใครไม่ได้นอกจากคุณใบเตยอาร์สยามค่ะพร้อมด้วยสามีดีเจแมนกับหนุ่มฟิล์มรัฐภูมินะคะบอกเลยค่ะว่ากระแสข่าวตอนนี้น่าจับตาเป็นอย่างมากค่ะ
ค่ะ บอก ซึ่งทางด้าน
คุณหนุ่มฟิล์มรัฐภูมินะคะ ก็บอกเลยค่ะว่าไม่ซีเรียสค่ะ
ก็
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้ว คงเห็นว่าประเด็นแบบนี้น่าจะเรียกสื่อได้ค่ะ เพราะว่าคุณตัวใบเตยนะคะกำลังทำแบรนด์แป้งพับอยู่นั่นเองค่ะ ยืนยันนะคะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร ตนกับใบเตยเป็นพี่น้องกันไม่ใช่รักใหม่ของเขาอย่างแน่นอนค่ะ ทางด้านคู่รักที่อย่างใบเตยแล้วก็ดีเจแมนนะคะ ว่าได้เรื่องหย่ากันแล้วนะคะ ทางเลขาคุณใบเตยก็กล่าวนะคะว่าต้องรอให้คุณใบเตยออกมาตอบคำถามเอง ซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าเมื่อไหร่เหมือนกัน เพราะช่วงนี้ยุ่งอยู่กับธุรกิจแป้งพับที่เพิ่งเปิดตัวไปนั่นเองค่ะ